สวัสดีค่ะ ตอนนี้พยาบาลนะยาของฮังเลนะ ก็ได้กลับบ้านนะคะ จากที่เฝ้าไข้คนไข้นะ ตอนนี้ก็ได้มาอบขนมแล้วนี่นะ ใครที่สั่งไว้คิววันอังคารนะคะกำลังอบให้อยู่นี่
แป๊บนึงลูกใจเย็นๆค่ะ
ฮังเลก็อยากจะกินมากหืมโวยวายโวยวายสุดฤทธิ์ฮังเลก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นอ่ะ อ๋อโมโหโมโหเดี๋ยวขออนุญาตวางฮังเลก่อนอ่ะให้หนึ่งชิ้นดูฮังเลกินโอ้โหเห็นปะตะครุบเอาเลยอ่ะเธอตะกะมากๆอ่ะเธอตะกะโอ้โอ้โอ้ นี่ลูกนี่ลูกอ่ะอ่ะ ดูนะดูฮังเลนะไม่เป็นไรอ่าโอเค ไอตะกะไอไออ้วน อ่ามามามาปล่อยฮังเลไปปล่อยฮังเลนะ ฮังเลก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะคอยเก็บเศษที่นายาทำหล่นกินตามพื้นแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยมีคนคิดว่าเนี่ยเป็นขนมเป็นอาหารของฮังเลจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเป็นขนมของคนเรียกว่าคาราเมลคอนเฟลกนี่เพราะว่าแต่ว่าฮังเลเนี่ยก็กินได้แต่ว่ากินได้นิดหน่อยนะไม่ควรจะกินเยอะนะคะเพราะว่ามันไม่ได้สำหรับ Prairie Dog นะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย คิวเข้ามาจอง คาราเมลคอนเฟลกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากคุณหญิงก็คุณหยาเนี่ยตอบกันไม่ทันแล้วก็ใครที่ตอนนี้ที่ตอนแรกที่หญิงให้ add ยายเอ้ย add add ยายไม่ใช่ยายไม่อยู่ยายตายแล้ว add ไลน์คุณหยาไปนะคะต้องขออภัยด้วยว่าอ่าน้าหยาเนี่ยก็คือเป็นพยาบาลนะคะบางช่วงเนี่ยก็คือจะไม่สะดวกตอบไลน์นะคะตอนนี้ถ้าใครจะจองหรือสั่งขนมเนี่ยนี่ แนะนำนะคะที่เพจนะคะ เวอร์เอ่อ เวอร์ ไว เว็บ เฟซบุ๊ก นะคะ slash ทินันตาเบเกอรี่นะคะก็คือหน้าเพจเนี่ยจะเป็นรูปฮังเลกินขนมอยู่แบบนี้ อ่านี่นะคะอ่าดูชัดๆอืมแนะนำให้ inbox เข้ามาที่เพจนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวหญิงก็ได้ตอบให้ทันนะคะแล้วก็จะค่อยๆทยอยตอบแล้วก็อ่า run คิวให้นะคะแล้วก็เราก็จะสงอขอสงวนสิทธิ์นะคะให้กับคนที่โอนเงินก่อนเพราะว่าเอ่อตอนนี้ออเดอร์เยอะจริงๆทำกันไม่ทันเลยแต่เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็มีข่าวดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขยายเตาให้ใหญ่มากกว่านี้ตามนี้นะทินันตา เบเกอรี่ อ่า แล้วก็วันนี้เราก็ตามออเดอร์ที่ได้จองไว้ของคิววันอังคารนี่นะหอมๆนะอยากก็กำลังนี่ตัวนี้ก็คือ
คาราเมล
คาราเมล คาราเมล บางคนได้ยินว่าคาราเมลหวานจริงๆแล้วมันไม่หวานนะไม่หวานมากหลายคนได้กินแล้วเนี่ยก็คือเราทำแบบไม่หวานมากของเราเป็นสูตรพิเศษเราก็คือจะราดลงไปในคอนเฟลกนะคะแล้วก็ใส่นี่จะมีลูกเกดอ่ามีธัญพืชของเราจะใส่อยู่สามอย่างนะคะก็จะมีลูกเกด อ่าแล้วก็เขียวๆนี่เมล็ดฟักทองแล้วก็มีเม็ดมะม่วงอย่างนี้อืม ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินลูกเกดหรือไม่ชอบกินอะไรเงี้ยสั่งพิเศษได้นะคะอาจจะใส่ลูกเกดอย่างเดียวไม่ใส่ลูกเกดใส่เมล็ดฟักทองอย่างเดียวหรือก็มีเป็นอัลมอนด์ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอัลมอนด์ซีกนะตอนนี้ที่เรามีอยู่ อืมตัวนี้
จะเป็นแบบนี้
ตอนนี้อัลมอนด์ซีก็มีออเดอร์เข้ามาเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะปรับปรุงเยอะขึ้นมันก็จะมีอีกหลายรสที่เราจะทำแต่ว่าตอนนี้ต้องขออภัยว่าทำไม่ทันจริงๆนะคะแล้วก็อ่าตอนนี้ ตอนนี้ทำได้สองกระปุกละ อ่า
เตาน้อยๆของน้าหยาตอนนี้
เตาน้อยๆจะระเบิดนะคะเตาน้อยแต่น้ายาตัวใหญ่นะคะอืมนี่ส่วนฮังเลก็ตอนนี้แอบกินขนมอยู่ตามพื้นน่ะไม่เป็นไรอย่าไปดูฮังเลแล้วก็อ่าคราวนี้จะบอกว่า รับยังไงส่งยังไงนะคะเอ่ออันแรกก่อนดีกว่าอันนี้มีสามไซส์นะ S M L นะคะแล้วก็ ขนมเนี่ยเราจะส่ง อี เอ็ม เอส เราไม่ทำค้างนะหลายๆคนโอ๊ยทำไมนานจังส่งเลยไม่ได้เหรอเราไม่มีสต็อกนะเพราะว่าเราทำสดใหม่ทำวันนี้ทำยันเช้าแล้วเช้าเราก็ส่งเลยเพราะว่าจะได้ใหม่แล้วก็หอมกรอบอร่อยนะคะแล้วก็เอ่อเราก็จะส่ง อี เอ็ม เอส แต่ถ้าเกิดใครที่อยากเจอฮังเลเป็นแฟนคลับฮังเลแกนโฮสเนี่ยนัดรับได้ที่รัชดาซอยสิบเจ็ดนะคะมันจะมี Max ยี่สิบสี่ Hour อยู่ Max ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือสามารถนัดเจอได้ตรงนั้นหรือนัดเจอได้ที่เอ่อ เจ เจ มอ นะคะอาจจะเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แต่ว่าไม่แน่ใจต้องดูฟ้าฝนอีกทีนึงนะเพราะว่าตอนนี้คุณหญิงก็ไม่ได้พาฮังเลไปเล่นบ่อยๆอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้นายารีบคลุกเคล้าทำขนมก่อนอ่าหอมน่ากินมากเลยดูดูอันนี้ที่คลุกอยู่กำลังจะอบส่วนอันนี้ อบแล้ว แบ่งใส่กล่องอืม ขออนุญาตชิม นี่ กรอบมาก เราแอบน้อยใจนิดนึงแหละเราอุตส่าห์ถ่ายคลิปว่าเราอ่ะกินให้ดูว่ามันอร่อยมันกรอบแค่ไหนนะแต่หลายๆคนน่ะที่สั่งจองนะบอกว่าเห็นฮังเลกินอร่อยค่ะเราแอบน้อยใจล่ะเราก็กินอร่อยนะ ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาใจรอแป๊บนึงนะคะ